จังหวัดราชบุรีค่ะได้จัดพิธีปล่อยขบวนรถช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อที่จะไปเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้น ที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งเชิงเขาแก่นจันทร์นายสุเทพ โกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยนางกองกลางโกมลภมรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีนายณรงค์พลละเอียดนายณรงค์คลองชนนายเจนรัตนพิเชษชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยส่วนราชการร่วมพิธีปล่อยขบวนรถเพื่อนำสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้มีการจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยขึ้นที่บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดราชบุรีเพื่อนำสิ่งของเครื่องใช้ทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคไปบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่กำลังต้องการความช่วยเหลือขณะนี้จังหวัดราชบุรีได้จัดขบวนรถนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือยานพาหนะยารักษาโรคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเบื้องต้นซึ่งแม้ว่าของที่ได้รับบริจาคนั้นจะไม่สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนชาวภาคใต้ได้ทั้งหมดก็ตามแต่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการสามารถที่จะสร้างความรู้สึกดีใจให้เกิดขึ้นต่อพี่น้องชาวใต้ที่ชาวราชบุรีก็มีความห่วงใยและจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยอย่างแน่นอน